หมวดที่ 7 บทสวดมนต์ บทสวดมนต์ที่นิยมกันอย่างแพร่หลายอยู่ในหมู่ชาวพุทธนั้นมีหลายบท แต่บทหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ บทถวายพรพระ หรือชัยมงคลคาถา หรือพาหุงมหากา ทั้งนี้เพราะมีประจักษ์พยานที่ชัดเจน บ่งบอกถึงที่มาและการได้พบอย่างชัดเจน และพวกเราก็ทันรับรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง ส่วนอานิสงส์หรือผลลัพธ์ของการสวดมนต์ภาวนาบทนี้ มีตัวอย่างอยู่มากมาย ดังปรากฏอยู่ในหนังสือกฎแห่งกรรมและธรรมปฏิบัติ ที่เผยแพร่ออกมาแล้วจนถึงฉบับปัจจุบัน ด้วยบทสวดมนต์นี้ ถือเป็นเอกลักษณ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวัน จึงขาดไม่ได้ที่จะต้องนำมาลงไว้ เพราะเป็นบทสวดมนต์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ แนะนำให้พุทธศาสนิกชน และศาสนิกชนอื่นสวดเป็นประจำ ประวัติและบทสวดมนต์มีดังนี้ เมื่ออาตมาได้พบกับสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว คืนวันหนึ่ง อาตมานอนหลับไปแล้วฝันว่า อาตมาได้ไปเดินอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง พบกับพระสงฆ์รูปหนึ่ง ครองจีวรคร่ำ สมณสารูปเรียบร้อยน่าเลื่อมใส อาตมาเห็นว่าเป็นพระอาวุโส ผู้รัตตัญญู จึงน้อมนมัสการท่าน ท่านหยุดยืนตรงหน้าอาตมา แล้วกล่าวกับอาตมาว่า ฉันคือสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว แห่งกรุงศรีอยุธยา ฉันต้องการให้เธอไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล เพื่อดูจารึกที่ฉันได้จารึกถวายพระเกียรติแก่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้เป็นเจ้า เนื่องในวาระที่สร้างพระเจดีย์ฉลองชัยชนะ เหนือพระมหาอุปราชาแห่งพม่า และประกาศความเป็นอิสระของประเทศไทยจากหงสาวดีเป็นครั้งแรก เธอไปดูไว้ แล้วจดจำมาเผยแพร่ออกไป ถึงเวลาที่เธอจะได้รับรู้แล้ว ในฝันอาตมารับปากท่าน ท่านก็บอกตำแหน่งให้ แล้วก็ตกใจตื่นนอนตอนใกล้รุ่ง อาตมาก็ทบทวนความฝัน ก็นึกอยู่ในใจว่าเรานั้นกำหนดจิตด้วยกรรมฐาน มีสติอยู่เสมอ เรื่องฝันฟุ้งซ่านเป็นไม่มี อาตมาได้ข่าวในวันนั้นเอง ว่าทางกรมศิลปากรจะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ใหญ่ในวัดใหญ่ชัยมงคล และจะทำการบรรจุยอดบัวพระเจดีย์อันเป็นนิมิตหมายแห่งการสิ้นสุดการบูรณะ แล้วจะรื้อนั่งร้านออกทั้งหมดเป็นการเสร็จสิ้น อาตมาจึงได้ขอร้อง ดร.กิ่งแก้วอัฏฐากร ให้เลื่อนการปิดยอดบัวออกไปอีก1วัน เพื่อที่อาตมาจะได้นำพระซุ้มเสมาชัย ซุ้มเสมาขอ ที่อาตมาได้สร้างขึ้นตามแบบดั้งเดิม ที่พบในเจดีย์ใหญ่ใกล้กับวัดอัมพวัน ซึ่งพังลงน้ำที่ก่งเหลงเป็นคนรวบรวมเอามาให้อาตมา ตั้งแต่เริ่มมาพัฒนาวัดใหม่ๆ แต่แตกหักผุพังทั้งนั้นหลายสิบปี อาตมาได้ป่นเอามาผสมสร้างเป็นองค์พระใหม่ ไปรวมบรรจุไว้ที่ยอดพระเจดีย์บ้าง วันนั้นอาตมาเดินทางไปถึง ก็เดินขึ้นไปบนเจดีย์ ตอนที่สุดบันได แล้วมองเห็นโพรงที่เขาทำไว้สำหรับลงไปด้านล่าง มีร้านไม้พอไต่ลงไปภายใน ตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่าลงไปคราวนี้ ถ้าพลาดตกลงไปจากนั่งร้านไม้ก็ยอมตายคนที่ร่วมเดินทางมาด้วย เขามัวแต่ไปบนลานชั้นบน อาตมาก็ดิ่งลงไปชั้นล่าง มีไฟฉายดวงหนึ่ง เวลานั้นประมาณ 9 นาฬิกา อาตมาลงไปภายใน แล้วก็พบนิมิตดังที่สมเด็จพระพนรัตน์ได้บอกไว้จริงๆ อาตมาจึงได้พบว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ท่านได้จารึกถวายพระพรก็คือ บทสวดที่เรียกว่าพาหุง มหาการุณิโก ท้ายของนิมิตนั้นระบุว่า เราสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ศรีอโยธเยศ เป็นผู้จารึกนิมิตรจนา เอาไว้ถวายพระพร แด่พระมหาบพิตรเจ้า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชา พาหุงมหากาก็คือ บทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ แล้วก็พรพาหุงอันเริ่มด้วย พาหุงสหัส ไปจนถึงทุกขหาทิฏฐิ แล้วก็เรื่อยไปจนถึง มหาการุณิโก นาโถหิตายะ และจบลงด้วย ภาวตุสัพพมังคลัง สัพพพุทธา สัพพธัมมา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาสตถี ภวันตุเต อาตมาเรียกรวมกันว่า พาหุงมหากา อาตมาจึงเข้าใจในบัดนั้นเองว่าบทพาหุงนี้ คือบทสวดมนต์ที่สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ได้ถวายให้พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ไว้สวดเป็นประจำ เวลาอยู่กับพระมหาราชวัง และในระหว่างศึกสงคราม จึงปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้า ทรงรบณที่ใด ทรงมีชัยชนะอยู่ตลอดเวลา มิได้ทรงเพลียงพล้ำเลย แม้จะเพียงลำพังสองพระองค์ กับสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้า ท่ามกลางกองทัพพม่าจำนวนนับแสนคน ก็ทรงมีชัยเหนือกองทัพพม่า ด้วยการกระทำยุทธหัตถี มีชัยเหนือพระมหาอุปราชา ณ ดอนเจดีย์ ปูชนียสถาน แม้ข้าศึกจะยิงปืนไฟเข้าใส่พระองค์ในตอนที่เข้าการพระศพของพระมหาอุปราชาออกไปราวกับห่าฝนก็มิปานแต่ก็มิได้ต้องพระองค์ด้วยเดชะพาหุงมหากาที่ทรงเจริญอยู่เป็นประจำนั่นเอง อาตมาพบนิมิตแล้วก็ไต่ขึ้นมาด้วยความสบายใจถึงปากปล่องที่ลงไปใช้เวลาเกือบ3 ชั่วโมงเนื้อตัวมีแต่หยากไย่ เดินลงมาแม่ชีเห็นเข้าก็ร้องว่า หลวงพ่อเข้าไปในโพรงนั้นมาหรือ อาตมาไม่ตอบ ตั้งแต่นั้นมาอาตมาจึงสอนการสวดพาหุงมหากาให้แก่ญาติโยมเป็นต้นมา เพราะอะไรนะหรือเพราะพาหุงมหากานั้นเป็นบทสวดมนต์ที่มีค่าที่สุดมีผลดีที่สุดเพราะเป็นชัยชนะอย่างสูงสุดของพระบรมศาสดาจากพระยาวัสวดีมารจากอารากยักษ์จากช้างนาราคิรีจากองคุลีมารจากนางจินมานวิกาจากสัจจกนิครนจากท้าวนันโทปนันทนาคราชจากท้าวพกาพรหมเป็นชัยชนะที่พระพุทธองค์ทรงได้มาด้วยอิทธิปาฏิหาริย์และด้วยอำนาจแห่งบารมีธรรมโดยแท้ ผู้ใดได้สวดไว้เป็นประจำทุกวันจะมีชัยชนะมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลนานมีสติระลึกได้จะตายไปก็ไปสู่สุคติภูมิ ขอให้ญาติโยมสวดพาหุงมหากากันให้ถ้วนหน้านอกจากจะคุ้มตัวแล้วยังคุ้มครองครอบครัวได้ สวดมากๆเข้าสวดกันทั้งประเทศก็ทำให้ประเทศมีแต่ความรุ่งเรืองพวกคนพาลสันดานหยาบก็แพ้ภัยไปอย่างถ้วนหน้า ไม่ใช่แต่พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเท่านั้นที่พบความมหัศจรรย์ของบทพาหุงมหากาแม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงพบเช่นกันโดยมีบันทึกโบราณบอกเอาไว้ดังนี้ เมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชตีเมืองจันทบุรีได้แล้วก็ทรงเห็นว่าสงครามกู้ชาติต่อจากนี้ไปต้องหนักหนาและยืดยาว จึงทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระยอดธงแบบศรีอยุธยาขึ้นแล้วนิมนต์พระเถระทั้งหลายมาสวดบทพาหุงมหากาบรรจุไว้ในองค์พระ และพระองค์ก็ทรงเจริญรอยตามพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยการเจริญพาหุงมหากาจึงบันดาลให้ทรงกู้ชาติสำเร็จ สวดพาหุงมหากากันให้ได้ทุกบ้านสวดให้ได้มากๆจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสวดพาหุงมหากาก่อนแล้วจึงสวดชินบัญชรเพราะชินบัญชรนั้นเจ้าประคุณสมเด็จท่านใช้สวดบูชาพระอรหันต์ของท่าน ต้องสวดพาหุงมหากาก่อนแล้วจึงมาถึงชินบัญชรให้จดจำกันไว้นั่นแหละมงคลในชีวิต ลงชื่อพระธรรมสิงหบุราจารย์เจ้าอาวาสวัดอัมพวันเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี บทถวายพรพระ หรือบทอิติปิโส อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกาวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิทิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐะ ปุริสปุคคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทชัยมงคลคาถา หรือบทพาหุงมหากา พาหุง สหัสมะพินิมิตสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตโครัสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภาวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมะ พิยุชิตะสัพพรติง โครัมปนารวกมะทัตถยขัง ขันตีสุทันตะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภาวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริง คชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวขีจักกะมัสนิวะสุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตขะ คมติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะ ปะถังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังคตะมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะ กัฏฐมุทรัง อิวะคัพพินิยา จินจายะ ทุทวจนัง ชานะกยะมัชเช สันเตนะ โสมาวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภาวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตะมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคัง วิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะ ธมาปยันโต อิทธุปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ ทุกขหทิฏฐิภุชเคนะ สุทัฏฐหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภากาพิธานัง ญาณาคเทนะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคละอัจฉคถาโย วาจโน ทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานะ เนกะวิวิธานิ จุปัทถวานิ โมกขัง สุขัง อธิคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานีนัง ปูเรตวาปรมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยา มูเลสักกะยานัง นันทิวัฒโน เอวังตหังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปาราชิตะปัลลังเก สีเสปถวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมทติ สุนัขขตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุหุทิตัง สุขโน สุมุหุตโต จะสุยิถัง พรัมมังจาริสุปทคินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทคินัง ปทคินัง มโนกัมมัง ปณิทีเต ปทคินา ปทคินานิ กัตวานะละพันตัตเถ ปทคิเน ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต